เหล่าเดอะสตาร์ตื่นเต้น เตรียมขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ 10 Years of Love The Star in Concert ได้รับความสนใจจากแฟนคลับไม่น้อยเลยล่ะค่ะ กับคอนเสิร์ตใหญ่ 10 Years of Love The Star in Concert ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 28-29 มิถุนายนนี้ ซึ่งตอนนี้บัตรก็ขายดีมากๆ ใครที่ยังไม่มีบัตรต้องรีบแล้วล่ะค่ะ เพราะว่างานนี้เหล่าเดอะสตาร์เขาเริ่มเตรียมตัวฟิตซ้อมกันแล้วแถมรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆ ที่แฟนๆให้การตอบรับกับคอนเสิร์ตดีขนาดนี้ รับรองว่าจะได้พบกับความพิเศษและยิ่งใหญ่ สมกับเป็น 10 ปีเดอะสตาร์แน่นอนค่ะ
หลังจากเปิดขายจองรอบแรกนะครับวันที่ 28 มิถุนายน เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ เต็มในเวลารวดเร็วด้วย แล้วก็เปิดมาอีกรอบนึงคือวันที่ 29 มิถุนายนก็บัตรใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่ากระแสแรงมากๆนะครับ แล้วก็ มาทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นแล้วตอนนี้อยากจะออกไประเบิดความมันแล้ว เตรียมพร้อมจะแบบซ้อมกันแล้ว เพราะว่าแน่นอนว่าแต่ละคนให้ใจเรามาขนาดนี้เราเองก็อยากจะส่งมอบความสุขกลับคืนให้เต็มที่แน่นอนครับผม
สำหรับตอนนี้ก็เป็นขั้นของการประชุมกันอยู่ครับ ประชุมว่าใครจะมีโอกาสได้อยู่ใน part ไหนกันบ้าง เพราะว่าเดอะสตาร์กว่า 50 ชีวิตเนี่ยทุกคนเนี่ยคืออยากจะมอบความสุขให้กับแฟนๆทุกคนเลย แล้วก็เป็นเรื่องยากมากที่จะทำการประชุมกันว่าจะทำยังไงให้คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ย ทั้ง 50 คนเนี่ยได้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ แล้วก็อยู่ในช่วงของการที่กำลังคิดโชว์ต่างๆ ว่าจะมีโชว์ part ไหนบ้าง จะมีโชว์เพลงในสไตล์ไหนบ้าง จะมีการ เล่นตลก มีการเล่นแสดงละครอะไรกันบ้าง ต้องติดตามกันครับ
สิงโตก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าเหมือนกับเรา ครอบครัวของเราเริ่มรู้สึกว่าใหญ่ขึ้นครับ ตอนนี้ก็ครบรอบ 10 ปีของ The Star แล้วนะครับ ผมก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะว่าเหมือนกับเรามารวมตัวกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นทำให้เกิดความอบอุ่น ซึ่งผมอ่ะก็มาตั้งแต่ปีที่ 5 แล้วนะครับผมครึ่งทศวรรษแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เจอรุ่นน้องๆนะครับผมพี่ๆน้องๆมาเป็นครอบครัวเดียวกัน
สำหรับคอนเสิร์ตนะฮะ คอนเสิร์ตใหญ่ครับ เราจะมีคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า 10 Years of Love The Star in Concert ครับ เป็นคอนเสิร์ตที่จะรวม The Star ตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 10 ก็อยากให้ทุกๆคนนะครับ คอยมาดูนะครับ มีวันที่ 28 แล้วก็ 29 มิถุนายนนะฮะสำหรับวันที่ 28 บัตรขายหมดแล้วนะครับ แต่ว่า 29 สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรซื้อเลยครับผม Thai Ticket Major ทุกสาขาครับ